ตำไทยตำไทยพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บ ตำไทยใส่กุ้งนะคะ กุ้งแห้งกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ สีสันแซ่บมากพี่น้อง มามาพี่น้อง แซ่บแซ่บยั่วๆ ไข่ทอดไก่ทอด ไก่ทอดพี่น้องซื้อมาเด้อบ่ได้ตำเอง ผักกับกะหล่ำปลี หอมใหญ่หอมใหญ่พี่น้อง หอมใหญ่ใหญ่ มาพี่น้องแซ่บแซ่บนะ กรอบกรอบ เผ็ดเปรี้ยวหวาน หอมหอมมะนาวพี่น้อง มามาแซ่บแซ่บ แซ่บกับเกียงเด้อมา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  แซ่บแซ่บพี่น้อง มามามากินนำกัน แซ่บแน่นอน ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกียงสาวลาวเด้อพี่น้องจ้า ไปกินก่อนเดี๋ยวมันจะจืด <laughs> บายบายสำบายดี